สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็สวัสดีช่อง YouTube อาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับเฮามาฮอดตั้งแต่เช้าๆแล้วบัดนี้ เกิดอาการหิวนิด
เจ้าคือหน้าดำคร่ำเครียดแท้
โอ้ย อยากฟังเพลงต่าย อรทัย
มันเป็นนำกล้อง อิหยังเกาะ
อยากฟังเพลงต่าย อรทัย
มากินข้าวกับแฟน ฟิลมโนได้นี่
เออ
ฟิลมโน
สาวมะบ่
ทานข้าวกับแฟนค่ะ มันนี่อยากกินสุกี้ก็เลยชวนอาตาชัยว่าเฮากินบ่กินบ่พอดีว่า
แล้วพอปีนี้บ่แม่นปีชงติ
ผัก ผักมันเหลือมาจากบ้าน งานบ้านโอนเฮากินหมูกระทะยามมื้อเช้าแล้ว
เออ
บัดนี้ไปเปิดเบิ่งตู้เย็นมันก็ อุ๊ย คันเราบ่เฮ็ดกินมื้อนี้มันก็สิ
เอ้า มีญาติเจ้าคือบ่ทักเลา บ่แม่นเลาสิกินอยู่บ่
ไผ
คือบ่เอิ้นเลา
อ้ายกินแล้วเพราะว่าเห็นนั่น
บ่ แต่มื้อวานนี้ข้อยบ่ทันได้เอาถิ้ม
เอาอย่าว่าเถาะ
เออ
เกลียดแม่นอาจเอา
เลาสั่งมาแต่มื้อวานนี้
เชื่อบ่พี่วิทย์ เกลียดแม่นอาจเอาไปต้มเป็นน้ำซุปสุกี้
บ่ ข้อยล้างถ้วย ข้อย ข้อยลืมเอาออกไป
อ๋อ
มันเหลือถุงหนึ่ง
เกลียดแม่นตัวนี้ เกลียดมันบ่ได้กินพี่น้องต้มแล้วแล้วบ่มีน้ำจิ้ม ใครอยู่โลตัสอยู่ไกล
ว่าสิบอกกินกับอันนั้นอยู่นั่น ปลาแดกบองอยู่ในตู้เย็น
ใครอยู่โลตัสอยู่ไกลแซ่บแซ่บ นี่ล่ะอาหารช่วงโควิด
โอ๊ย ช่วงโควิดจั่งแม่นกินสนุกสุขสำบายดีตั่วข้อย
ช่วงโควิดอาจกลับไปบ้าน ก็คือต้องมีผัก มีหมู มีไข่ แล้วก็มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีเส้น เพราะอยู่บ้านคนเดียวแม่นบ่ล่ะ แม่กับกับพ่อใหญ่ออกไปอยู่ อั่น ทุ่ง เราก็บ่ค่อยกล้าแบบ ไปหาแม่ ดึกดึกมาเราก็ต้มนี่ล่ะกิน
ถามเบิ่งว่ากับข้าวช่วงโควิดอรรถชัยดีบ่ดี
ดีเนาะ
เก้าสิบโล
กินเปลี่ยนแนวซุมื้อเดะ เพราะว่าไปไลฟ์สด
มันขึ้นช่วงโควิดนี่แม่นบ่
ไปไลฟ์สดซุมื้อ
ไปไลฟ์สด กลับมาอรดีก็สั่งมาไว้ท่าเนาะ สั่งกับข้าวมาไว้ท่า กินมาจากพู้นก็มากินอยู่บ้านอีก
อ่านมาอ้วนช่วง อั่น เฮ็ดไลฟ์สด อั่น อยู่บ้านพักแหมพี่วิทย์
เอ้า กับข้าวดีว่าซั่นเถาะ
มันเฮ็ดงานหนัก
กับข้าวมันแซ่บไง
เทิงอั่น เว้าบาปบุญเนาะ แดนเซอร์ก็ อั่น หมายว่าช่วงโควิด ก็แบบว่า อั่น ก็รายได้ดีเนาะ เพราะว่า อั่น เราแสดงอาทิตย์ละสองเที่ยแม่นบ่ล่ะ เด็กน้อยก็ม่วนแฮปปีจั่งซี้ ห่าลางเทื่อก็ไปหากินข้าวทางอื่นเราก็เอิ้น ขี่รถนำ นำคือจั่งเด็กน้อยเนาะ อั่น โดดเรียนแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้ารู้สึกว่าบ่ ข้อยว่า อั่น ช่วงโควิดหาเงินง่ายอยู่เดะ
มันก็สิมีช่องทางของมัน มันก็ได้เปิด
เออสะสำ สำหรับคนที่รู้จักช่องทาง
อย่างขายของก็ดี
อืม
แต่พอเปิดแล้วมันก็ แม้คนก็หากินได้ตลอดจั่งซี้นะ ก็ขอบคุณไส้กรอกสูตรแม่แตน ที่ให้รอด
เจ้ารู้บ่ผู้ใดเอามาขายก่อนหมู่เลยอยู่ขอนแก่น
ไผ
อั่น มาม่า อั่น อั่น มาม่าอันนั้นแหม
ผู้ใด
มาม่าอิหยังเกาะ เอาใส่น้ำแล้วมันร้อนนั่นแหม
มันฮอดเองบ่
เออ ที่มันเป็นผงอิหยังเอาใส่น้ำแล้วมันสิเป็นควันอายขึ้นอวนทวนทวนนั่นแหม
อืม
แอน อรดีนี่ล่ะค่ะ สั่งมาเต็มเรือนอยู่บ่มีฮอดหม้องสิอยู่
ตอนนั้นอาจ อั่น เลื่อนผ่านอยู่ เหมือนซ้อเอาเสื้อผ้ามาขาย
ขายมาม่า ขายเสื้อผ้า
แคบหมู
น้ำพริกกากหมู
แล้วก็ เห็นมาม่านี่แวบแวบ
น้ำพริกกากหมู แคบหมู อั่น อิหยังเกาะ ทุเรียนทอด
อืม แต่กี้มันบ่ได้ อั่น มันบ่ได้ลึงกันเที่ยเนาะ หมายความว่ามันก็พอไปไลฟ์สดแล้วก็แล้วจั่งซี้
ว่าช่วงขายน่ะออกไลฟ์สดบ่ทันได้ได้ซ้ำเนาะ อยู่อยู่แต่เรือน
ของซ้อ เหมือนซ้อสิมีช่วงหนึ่งที่เอาเสื้อผ้ามาขายแม่นบ่
แม่น
ว่าสิเอฟนำเลาอยู่ตอนนั้น
ผู้เจ้าสิไปเอฟใส่ได้ติเสื้อผ้ามีแต่ไซซ์น้อย
ตอนนั้นเราก็ผู้น้อย
น้อยก็ใส่บ่ได้
ไม่แต่ว่าเลาเอาเสื้อผ้ามาขายมันเป็นเสื้อผ้าตารักแหม
อืม
จิกหลิกดีดี
ขายดีแม่นขายชุดนอนเนาะ
โอเค
อา ได้แต่ อั่น ขายกับเจ้าไปขายชุดนอน
ว้าว
อือ เจ้ขายฮอดตัวลูก โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ เอ้า